ก็สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพา มาชมนะฮะว่า ฟาร์มใหญ่ๆนะครับหรือว่าที่เพาะปลาเยอะๆนะฮะเขา ใช้วิธีการแบบไหนนะฮะในการ ทำอาหารเพื่อใช้เลี้ยงปลานะฮะของเขาที่มีอยู่ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา อันนี้ก็เป็นไรแดงนะฮะที่ผม ตักมาจาก3กระมังเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะมา แนะนำนะครับว่าการให้อาหารเพื่อใช้เลี้ยงปลากัดนะฮะของฟาร์มใหญ่ๆนะฮะหรือพวก ที่เพาะเยอะๆนะครับเขามีวิธีการ ให้แบบไหนนะครับ ให้แบบไหนนะครับทำให้ปลาของเราโตไวนะครับ นี่ก็เป็นปริมาณนะครับ ที่ผมปล่อยไว้1ช้อนนะครับก็น่าจะได้อยู่นะครับ ไรที่เห็นก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักขีดกว่าๆได้นะครับขีดกว่าๆนะครับ สำหรับลูกปลาแรกเกิดนะครับส่วนใหญ่พวกฟาร์มใหญ่ๆนะฟาร์มใหญ่ๆหรือคนที่เพาะเลี้ยงกันเยอะๆนะครับเขาก็มักจะให้ไรแดง เป็นๆอย่างนี้นะครับไรแดงเป็นๆแบบนี้นะครับ คือให้โดยไม่ต้องผสมอะไรนะครับแต่ทีนี้นะครับเมื่อ ปลาของเราเริ่มโตขึ้นนะครับการให้ไรแดงเป็นๆอย่างเดียวนะครับก็ ต้องให้เยอะนะครับต้องให้เยอะทีนี้ปริมาณที่เพียงพอก็ อาจจะต้องใช้ไรแดงจำนวนมากนะครับบางฟาร์มนะครับวันหนึ่งให้เป็นกิโลนะครับบางฟาร์มวันหนึ่งให้เป็นกิโลนะครับถ้าเพาะไว้เยอะๆ ทีนี้ไรแดงอาจจะไม่ทันนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ฟาร์มใหญ่ๆนิยมทำกันนะครับแล้วได้ผลดี ปลาโตไวนะครับนั่นก็คือนะครับการผสมไรแดงนะครับกับไข่ตุ๋น ใช้2อย่างนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ย่นย่อนะฮะให้มันสะดวกสบายยิ่งขึ้น นะครับ โดยการใช้เต้าหู้ไข่นะครับ ผสมกับไรแดงนะฮะไรแดงที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นไรแดงเป็นๆนะครับ เพราะว่าไรแดงเป็นก็อย่างที่บอกนะครับปลาก็จะสามารถ กินได้นะทุกช่วงวัยนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปลาวัยโตนะครับ สำหรับปลาที่ผมจะนำมาให้ในวันนี้นะครับ ก็เป็น ปลาที่มีอายุนะครับ เกิน 3 สัปดาห์ไปแล้วนะครับ เป็นปลาที่ผมแยกไว้ในกระมังนะครับ ที่ใหญ่ขึ้น วิธีการนะครับ ผมก็ ใช้วิธีนี้นะฮะ ก็วิธีการนี้นะครับก็เป็นการทำให้ปลากัดของเรานะครับโตไวขึ้น เจริญเติบโตดีนะครับ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนนะครับ ช่วยลดต้นทุน สำหรับ อัตราส่วนนะฮะที่ผมแนะนำก็คือใช้ไรแดงนะครับไรแดง2ส่วนนะครับไรแดง2ส่วน ไรแดงนี่ใช้2ส่วนนะครับ แล้วใช้ไข่ตุ๋นหรือเต้าหู้ไข่นะครับ1ส่วน หรือพูดง่ายๆ2ต่อ1นะฮะก็ประมาณกะๆเอานะครับ นี่ฮะก็1ช้อนนะครับ ประมาณกะๆเอาก็ได้นะครับ นี่ฮะ2ช้อนนะครับ ประมาณกะๆเอาอันนี้ก็เดี๋ยว นี่นะฮะก็ตักมาใส่ภาชนะที่เราจะต้องการ ทำการผสมนะครับ ทีนี้นะครับก็โดยปกติแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ไข่ตุ๋น โดยปกติแล้วนะครับเขาก็นิยมใช้ไข่ตุ๋นกันนะครับ หรือเต้าหู้ไข่ก็ได้นะครับ แต่ด้วยความสะดวกสบายนะครับ การใช้เต้าหู้ไข่มันก็ง่ายนะครับ มันหาง่ายไม่ยุ่งยากอะไร ใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ โดยใช้ไว้ที่ช่องปกติ แล้วราคาก็ไม่แพงนะฮะ อย่างนี้ผมซื้อมา9 บาทก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับ อย่างที่เห็นนะผมใส่ไรแดงไปนะครับ2ช้อนนะครับ ก็ ใส่เต้าหู้1ช้อนนะครับ หรือไข่ตุ๋นก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะตุ๋นไข่ก็ได้ ก็ใช้1ช้อนนะครับ ปกติก็ใช้2ต่อ1นะครับ วิธีการนะครับก็ใส่กระชอนหรือตะแกรงอะไรก็ได้นะครับ แล้วทำการบดละเอียด สูตรนี้นะครับจะทำให้ปลาของเราเจริญเติบโตไวนะครับ เป็นการเร่งโตด้วยนะครับสำหรับการขุนปลานะครับ โดยปกติทั่วไปฟาร์มใหญ่ ๆ หรือคนที่เพาะปลาเยอะๆก็นิยมใช้วิธีการแบบนี้นะครับทำให้ปลาของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะทีนี้เราก็ได้อาหารนะครับที่ ใช้ในการ เลี้ยงปลาของเรานะครับ เดี๋ยวไปรับชมวิธีการให้กันเลยครับ เอาละฮะสำหรับวิธีการให้นะครับปลาที่เห็นก็คือวัย3 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับเราสามารถให้อาหาร เพื่อ เร่งนะครับการเจริญเติบโตให้เร็วขึ้นนะครับโดยวิธีการให้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมก็ คนนะฮะคนให้ ไรแดงแล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับเข้ากันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ โรยไปอย่างเงี้ยนะครับ ปกติผมก็จะให้บ่อละ2ช้อนนะครับ ผมให้บ่อละ2ช้อนทุกวันนะฮะทุกวันช่วงกลางวันนะฮะ จะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายได้หมดฮะเอาช่วงที่เราว่างช่วงไหนก็ได้นะครับ ปกติก็ให้บ่อละ2ช้อน อันนี้ก็เป็นการเร่งการเจริญเติบโตของปลานะฮะอาหารประเภทนี้ก็เร่งการเจริญเติบโตของปลา ก็จะทำให้ปลาของเราโตไวขึ้นนะครับ บางบ่ออาจจะให้ไปเป็น 3-4 ช้อนได้นะครับให้เราเลือกดูนะครับว่า ปลาของเรานะครับ มากน้อยขนาดไหนนะฮะอย่างบ่อผมปลาบ่อหนึ่งที่ผมแยกไว้ก็ประมาณ100ตัวนะครับผมไม่ได้เอาไว้เยอะนะครับใน1บ่อ ก็ผมจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาละครับสำหรับวิธีการนะฮะให้อาหารปลานะครับ แบบฟาร์มใหญ่ๆหรือคนที่เขาเพาะกันไว้เยอะๆนะครับนิยมทำกัน ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ นำไปทำกันได้นะครับสำหรับใครที่ จัดหาไรแดงได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ เป็นไรแดงสดจะดีนะครับไรแดงสดจะดีกว่าเพื่อป้องกันการ เน่าของน้ำนะครับส่วนไรแดงแช่แข็งก็ใช้ได้นะครับถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ใช้สำหรับปลาโตจะดีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ที่เพาะไว้เยอะๆหรือฟาร์มใหญ่ๆก็นิยมใช้วิธีการกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เอาละครับเหมือนเดิมฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ